สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติวโอเน็ตวิชาภาษาไทยกับคุณครูสาวิตรีศรีโนนยางค่ะ หัวข้อที่เราจะติวโอเน็ตวันนี้นะคะก็คือหลักสังเกตความแตกต่าง ระหว่างภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตค่ะ มาดูเลยนะคะ หลักการแรกในการสังเกตคำภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ อันที่หนึ่งเราจะดูสระนะคะ ภาษาบาลีจะมีสระแปดตัวนะคะ ก็คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ และ โอ ค่ะ ส่วนภาษาสันสกฤตนะคะ มีสระสิบสี่ตัวค่ะ เพิ่มมาจากภาษาบาลีนะคะ เพิ่มตัว รึ รือ ลึ ลือ ไอ และเอาค่ะ ต่อไปนะคะ ภาษาบาลีมีพยัญชนะ สามสิบสาม ตัวนะคะ เป็นพยัญชนะวรรคนะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตนะคะ ก็มีพยัญชนะ สามสิบห้า ตัว เพิ่มมาจากพยัญชนะวรรคของภาษาบาลีนะคะ ก็คือเพิ่มตัวสอศาลาและสอบฤษีค่ะ ดังตารางนี้เลยนะคะ พยัญชนะวรรคจะมีทั้งหมด ห้า วรรคนะคะ คือวรรคกะ จะ ตะ ตะ และปะค่ะ ส่วนแถวในแต่ละวรรคจะมีทั้งหมด ห้า แถวนะคะ ตามตัวตารางที่เป็นสีเข้มอ่อนสลับกันตามลูกศรที่คุณครูชี้เลยนะคะ ส่วนพยัญชนะเศษวรรคนะคะ ที่เป็นตัวสีดำทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นของภาษาบาลี ส่วนของภาษาสันสกฤตก็เพิ่มสอศาลาและสอบฤษีเข้าไปนะคะ ที่อยู่ในวงเล็บ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูหลักการนะคะ ของภาษาบาลี และสันสกฤตในอันดับต่อไปก็คือ ภาษาบาลีจะมีตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอนนะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตนั้นนะคะ ไม่มีตัวสะกดและตัวตามไม่แน่นอนนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ในหน้าสไลด์นี้นะคะ เราจะพูดถึงหลักตัวสะกดและตัวตามของภาษาบาลีเท่านั้นนะคะ ตัวสะกดในภาษาบาลีนะคะ พยัญชนะในวรรคนะคะ จะสามารถเป็นตัวสะกดได้ ก็คือแถวที่หนึ่ง แถวที่สาม และแถวที่ห้าค่ะ มาดูกรณีแรกกันเลยค่ะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้าแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะมีแถวที่หนึ่งและแถวที่สองเป็นตัวตามนะคะ ยกตัวอย่างคำ เช่นคำว่าสักกะนะคะ สักกะก็จะมีตัวสะกดคือกอไก่ อยู่แถวที่หนึ่งของวรรคกะนะคะ แล้วก็มีกอไก่เป็นตัวตาม คำที่สองคำว่ามัจฉานะคะ มัจฉา สะกดด้วยจอจาน จอจานแถวที่หนึ่งวรรคจะนะคะ แล้วก็ตามด้วย แถวที่สองในวรรคจะนะคะ ต่อไปคำว่าอิทถี สะกดด้วยตอเต่าตามด้วยทอถุงนะคะ ตอเต่าอยู่แถวที่หนึ่งวรรคตะนะคะ ส่วนทอถุงอยู่แถวที่สองนะคะ ต่อไปคำว่าบุปผานะคะ บุปผาสะกดด้วยปอปาแถวที่หนึ่งวรรคปะนะคะ แล้วก็ตามด้วยพอพึ่งแถวที่สองวรรคปะค่ะ ต่อไป กรณีที่สอง ถ้าแถวที่สามเป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะมีแถวที่สามและแถวที่สี่เป็นตัวตามนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอัคคี สะกดด้วยคอควายแถวที่สามวรรคกะนะคะ แล้วก็ตามด้วยแถวที่สามคอควายวรรคกะเช่นเดียวกัน ต่อไปคำว่าพยัคฆ์นะคะ สะกดด้วยคอควายนะคะ แถวที่สามวรรคกะ แล้วก็ตามด้วยคอระฆังแถวที่สี่วรรคกะนะคะ ต่อไปคำว่าพุทธ สะกดด้วยทอทหาร ทอทหารแถวที่สามวรรคตะ แล้วก็ตามด้วยทอธงแถวที่สี่วรรคตะค่ะ และคำสุดท้ายนะคะคำว่าอัจฉาสัยนะคะ สะกดด้วยชอช้างนะคะ ชอช้างอยู่แถวที่ สามวรรคจะนะคะ แล้วก็ตามด้วยชอกระเชอแถวที่สี่วรรคจะนะคะ ต่อไปกรณีที่แถวที่ห้าเป็นตัวสะกดนะคะ ถ้าแถวที่ห้าเป็นตัวสะกด แถวที่ห้าเป็นตัวสะกด พยัญชนะทุกตัวในวรรคจะสามารถตามได้นะคะ ก็คือทุกแถวเลย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสัง สะกดด้วยงองูนะคะ แล้วก็ตามด้วยขอไข่แถวที่สองวรรคกะ คำว่าสังคม สะกดด้วยงองูตามด้วยคอควายแถวที่สามวรรคกะนะคะ ต่อไปคำว่าสัญญา สะกดด้วยยอหญิงแถวที่ห้าวรรคจะ และตามด้วยยอหญิงแถวที่ห้าวรรคจะค่ะ ต่อไปคำว่าสันฐานนะคะ สะกดด้วยนอเนนแถวที่ห้าวรรคตะ แล้วก็ตามด้วยถอฐานแถวที่สองวรรคตะค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่า ถ้าเป็น พยัญชนะตัวสะกดในแถวที่ห้านะคะ ต้องเป็น พยัญชนะในวรรคเดียวกัน นะคะ ที่เป็นตัวตาม แล้วก็สามารถตามได้ทุกแถวนะคะ ต่อไปมาดูคำศัพท์ของภาษาบาลีและสันสกฤตที่บอกว่าภาษาบาลีจะมีตัวสะกด และตัวตามแน่นอน ส่วนสันสกฤตมีตัวสะกดและตัวตามไม่แน่นอนนะคะ คำแรกคำว่ากัญญานะคะ ภาษาบาลีเห็นไหมคะ ยอหญิงสะกดยอหญิงตามอยู่ในวรรคเดียวกันนะคะ ส่วนคำว่ากัญญาในสันสกฤตนะคะ ก็จะเป็นนอหนูสะกดแล้วก็ยอยักษ์ในพยัญชนะเศษวรรคมาตามนะคะ ต่อไปคำว่าจักขุนะคะ ในภาษาบาลีกอไก่ขอไข่นะคะ อยู่ในวรรคเดียวกันกอไก่แถวที่หนึ่งสะกดขอไข่แถวที่สองตามนะคะ ส่วนสันสกฤตจะใช้คำว่าจักสุนะคะกอไก่สะกดและก็สบฤษีที่เป็นพยัญชนะเศษวรรคตามนะคะ คำว่าอัคคี วรรคเดียวกันสะกดและตามนะคะ สันสกฤตใช้ว่าอัคคณีนะคะ ขอควายสะกดนอนหนูตามนะคะ สุดท้ายคำว่าปุจฉาในภาษาบาลีนะคะ จอจานสะกดชอชิงตามในวรรคเดียวกันนะคะ ส่วนสันสกฤตใช้คำว่าปริศนานะคะ สอศาลาในพยัญชนะเศษวรรคสะกดแล้วก็นอหนูเป็น แถวที่ห้าวรรคตะเป็นตัวตามนะคะ ก็จะสังเกตว่าบาลีก็จะมีตัวสะกดตัวตามแน่นอนนะคะ ตามหลักเกณฑ์ ส่วนภาษาสันสกฤตนะคะ ก็จะมีตัวสะกดตัวตามที่ไม่แน่นอนนะคะ คำทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีความหมายเหมือนกันนะคะ เอามาเทียบให้ดูความแตกต่างระหว่างตัวสะกดและตัวตามเพียงเท่านั้นนะคะ ต่อไปมาดูหลักการต่อไปของคำภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ ภาษาบาลีนะคะ จะนิยมใช้ลอจุฬานะคะ ส่วนภาษา สันสกฤตจะใช้ตัวทอมณโฑนะคะ คำแรกที่ยกตัวอย่างนะคะ ภาษาบาลีใช้คำว่ากีฬา สันสกฤตใช้คำว่ากรีฑานะคะ คำที่สองคำว่าจุลานะคะ ภาษาสันสกฤตจะใช้คำว่าจุฑาค่ะ หลักการต่อไปนะคะ ภาษาบาลีจะไม่นิยมใช้คำควบกล้ำและอักษรนำนะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตนะคะ จะนิยมใช้คำควบกล้ำและอักษรนำ ดังตัวอย่างที่ยกมานะคะ ภาษาบาลีใช้คำว่าปฐม สันสกฤตใช้ว่าประถม บาลีใช้สามีนะคะ ส่วนสันสกฤตใช้ว่าสวามีนะคะ ซึ่งเป็นคำที่มีอักษรนำนะคะ ก็คือสอนำวอยู่นะคะ ต่อไปคำว่ากิริยาในภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตจะใช้คำว่ากริยา ซึ่งเป็นคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ หลักการต่อไปนะคะ ภาษาบาลีจะใช้ลอเลพะคือรอเรือสระอินะคะ ส่วนสันสกฤตใช้รอเรพะคือรอหัน คำแรกที่ยกตัวอย่างมานะคะ คือคำว่าภริยานะคะ ส่วนสันสกฤตจะใช้คำว่าพัญญาหรือภรรยานะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าจริยาในภาษาบาลีนะคะ ภาษาสันสกฤตจะใช้คำว่าจัญญาค่ะ แตกต่างกันชัดเจนนะคะ อันนี้ใช้รอเรือสระอินะคะ ส่วนสันสกฤตใช้รอหันนะคะ เมื่อเราเห็นแบบนี้เราก็จะตอบได้ทันทีเลยนะคะว่าคำที่เราเห็นเป็นภาษาบาลีหรือสันสกฤตค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงแค่ภาษาสันสกฤตนะคะ ภาษาสันสกฤตนะคะ จะนิยมใช้คำว่าเคราะห์นะคะ ก็คือเป็นคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ ก็จะมีคำว่าวิเคราะห์ สังเคราะห์ สงเคราะห์นะคะ ตัวอย่างที่ยกมาให้ดู ต่อไปสันสกฤตจะนิยมใช้รอเรือกำกับกอไก่ คอควาย ทอทหาร ปอปลา และต่อเต่าค่ะ ยกตัวอย่างคำ เช่นคำว่า โกรธ เคราะห์ นิทรา ปราสาท และไมตรีค่ะ เรามาสรุปหลักการสังเกตคำบาลีสันสกฤตกันนะคะ จากคำที่เรากล่าวมาข้างต้นนะคะ หรือหลักการต่างๆที่เรากล่าวมาแล้วนะคะ สรุปได้ดังตารางนี้นะคะ มีทั้งหมด หก ข้อเทียบกันระหว่างภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ อันที่หนึ่งเลย บาลีมีสระแปดตัว สันสกฤตมีสระสิบสี่ตัวนะคะ ภาษาบาลีจะใช้สอเสือส่วนใหญ่นะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตจะใช้ตัวสอศาลาและสอบฤษีนะคะ ต่อไปภาษาบาลีนะคะ มีตัวสะกดตัวตามที่แน่นอน ส่วนสันสกฤตนะคะ ตัวสะกดตัวตามจะไม่แน่นอนนะคะ ภาษาบาลีจะนิยมใช้ลอจุฬา ส่วนสันสกฤตนิยมใช้ทอมณโฑ ข้อห้านะคะ ภาษาบาลีจะใช้ตัวรอเรพะคือรอเรือสระอินะคะ ส่วนสันสกฤตจะนิยมใช้รอหัน และข้อสุดท้ายข้อหกนะคะ ภาษาบาลีจะไม่นิยมใช้พยัญชนะควบกล้ำนะคะ ส่วนสันสกฤตจะนิยมใช้พยัญชนะควบกล้ำนะคะ แล้วก็มักเจอคำว่าเคราะห์ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทดสอบทำข้อสอบโอเน็ตกันดูนะคะ คำถามเขาถามว่า ข้อความต่อไปนี้ตอนใดไม่มีคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ แล้วก็มานั่งไล่ดูข้อความในแต่ละข้อนะคะ ก็จะมีหลักสังเกตใช่ไหมว่าตัวสะกดตัวตามภาษาบาลีสันสกฤตเป็นยังไงนะคะอ่ะมาลองดูเลย ตอนที่หนึ่งนะคะ พวกเราต้องเข้าคิวเมื่อไปกินข้าวแบบบุฟเฟ่ต์มื้อเย็น ในตอนที่หนึ่งเราจะสังเกตเห็นคำยืมอยู่สองคำ คือคำว่าคิวและคำว่าบุฟเฟ่ต์นะคะ ซึ่งเป็นคำยืมมาจากภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำทับศัพท์ ต่อไปตอนที่สองนะคะ คุณแม่ฝากซื้อกะละแมกับสบู่ด้วยนะ หลังจากฟังคอนเสิร์ตแล้ว ในตอนที่สองนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีคำยืมที่เห็นชัดเจนเลยก็คือคำว่าคอนเสิร์ตนะคะ เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน ต่อไปตอนที่สาม หลังจากนั้นขอเชิญทุกคนไปชมการแสดงบัลเล่ต์ที่โรงละครศูนย์วัฒนธรรม ในข้อนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นคำว่าศูนย์วัฒนธรรมนะคะ ก็คือนอหนูสะกดยอยักษ์ตามเนี่ยคำว่าศูนย์ใช้สอศาลานะคะ อันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นภาษาสันสกฤตนะคะ ส่วนคำว่าวัฒนธรรมเหมือนกันนะคะ วัฒนธรรมก็ทอผู้เฒ่าสะกดนอนหนูตามนะคะ แล้วก็มีคำว่าธรรมใช้รอหันเห็นไหมคะคำว่าศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ต่อไปตอนที่สี่นะคะ นั่งแท็กซี่ไปอีก ยี่สิบ นาทีก็จะถึงสถานกงสุลใหญ่ ภายในนั้นปลูกกุหลาบมากมายนะคะ ในตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตคือคำว่ากงสุลนะคะ คือใช้สอเสือนะคะ ข้อนี้ ต่อไปตอนที่ห้า อาหารร้านนี้อร่อยดี เพราะเขาไม่ใส่เครื่องเทศมาก และต้องกินตอนร้อนๆด้วย ในตอนที่ห้านะคะ เห็นคำว่าเครื่องเทศนะคะ ก็คือคอควายรอเรือเป็นคำควบกล้ำนะคะ แล้วก็มีสะกดด้วยสอศาลานะคะ คำนี้จึงเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องในคำถามที่ถามว่าตอนใดไม่มีคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตเลยตอบว่าข้อหนึ่งกับข้อสองนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกบ้างคะ ถ้ามีนักเรียนคนไหนนะคะ ตอบถูกแสดงว่านักเรียนก็พอที่จะเข้าใจหลักการของคำบาลีสันสกฤตบ้างแล้วเนาะ ต่อไปมาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้ถามว่าข้อใดเป็นหลักเบื้องต้นในการจำแนกคำที่มาจากภาษาบาลี สังเกตคำถามเขาถามว่าเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีนะคะ อ่ะ มาดูเลยข้อที่หนึ่ง ใช้หลักตัวสะกดตัวตามตรงตามแบบแผน อ่ะ อันนี้ถูกต้อง เพราะภาษาบาลีเขาบอกว่ามีตัวสะกดตัวตามที่แน่นอนนะคะ ต่อไปข้อที่สอง สังเกตคำที่มีพยัญชนะสอศาลาและสอฤาษี อันนี้ก็เป็นหลักการของการดูคำสันสกฤตนะคะ เพราะว่าในภาษาบาลีไม่มีสอศาลาและสอฤาษีนะคะ ต่อไปข้อที่สาม สังเกตคำที่มีสระหรือไอและเอานะคะ ข้อนี้ก็เป็นหลักการของการสังเกตคำสันสกฤตนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ สังเกตคำที่มีพยัญชนะลอจุฬาอ่ะเขาบอกว่าภาษาบาลีมักใช้ลอจุฬาใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นการจำแนกของภาษาบาลีนะคะ และสุดท้ายข้อที่ห้า สังเกตคำที่มีไม้ทัณฑฆาตนะคะ อันนี้จะเป็นหลักการของคำสันสกฤตนะคะ เพราะภาษาบาลีนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใช้ไม้ทัณฑฆาตอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นจากการที่เราวิเคราะห์ห้าข้อแล้วนะคะ ข้อที่เป็นหลักเบื้องต้นในการจำแนกภาษาบาลีก็คือข้อที่หนึ่งและข้อที่สี่นะคะอ่ะดูเฉลยนะคะอ่ะเป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราทดลองทำข้อสอบโอเน็ตในปีที่ผ่านมานะคะ หลายๆปี อันนี้เป็นข้อสอบปี ห้าแปดห้าเก้า เนาะ นักเรียนก็จะสังเกตดูเลยดูดูเลยนะคะว่าข้อสอบเนี่ยเขาก็จะถามชัดเจน ถ้าเราจำหลักการจำพยัญชนะวรรคหรือจำข้อสังเกตของภาษาบาลีสันสกฤตไม่แม่นยำนะคะ เราก็จะไม่สามารถทำข้อสอบได้ ดังนั้นนะคะ คุณครูขอฝากฝากให้นักเรียนในระดับชั้นม สาม ทุกๆคนนะคะ ที่สอบโอเน็ตในปีนี้นะคะ ให้ทบทวนอ่านหนังสือเน้นย้ำนะคะ ส่วนไหนที่เราจำไม่ได้เราก็อ่านย้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆนะคะ เพราะไม่มีความพยายามไหนนะคะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะสอบโอเน็ตนะคะได้คะแนนในวิชาภาษาไทยเยอะๆนะคะ แล้วก็สอบผ่านกันทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ การติวโอเน็ตภาษาไทยนะคะ ไว้เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ